สวัสดีค่ะ วรรณโชติกานะคะ สำหรับทุกท่านที่กำลังมองหาพรบประกันภัยรถยนต์ให้กับรถของท่าน ค่ะ วันนี้นะคะท่านสามารถซื้อประกันภัยในราคาทุน ประกันภัยที่เลือกได้ ไม่ต้องจ่ายแพงค่ะ ง่ายๆนะคะ เพียงแค่ท่านสมัครเป็นสมาชิกศรีกรุงโบรคเกอร์ในวันนี้ท่านจะได้รับสิทธิพิเศษต่างๆมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนลดสำหรับสมาชิกที่เสมือนท่านได้ซื้อประกันภัยในราคาทุน นอกจากนี้นะคะ ท่านก็จะยังได้รับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ และยังสามารถผ่อนได้ยาวถึง สูงสุด หก เดือนเลยนะคะ ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ การเป็นสมาชิกศรีกรุงโบรคเกอร์ยังแถมในเรื่องของประกันภัยอุบัติเหตุให้กับท่านด้วยนะคะ ในวงเงิน สองแสน บาท คุ้มใช่ไหมคะ อ่า นอกจากนี้สำหรับบางท่านที่กำลังมองหารายได้เสริมนะคะ ศรีกรุงโบรคเกอร์เป็นธุรกิจที่น่าสนใจมากค่ะ สามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับท่านอย่างไม่จำกัด เพียงแค่ท่านมีมือถือเพียง หนึ่งเครื่อง มือถือเพียงหนึ่งเครื่องนะคะ ท่านสามารถทำงานได้ทุกแห่งทุกหน ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ใดในประเทศไทย เพราะว่าศรีกรุงโบรคเกอร์ทำงานผ่านระบบออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ข้อมูลต่างๆนะคะ ก็จะส่งในเรื่องของการแจ้งสถานะ การแจ้งงานข้อมูลรูปภาพผ่านทางไลน์ ทางเมลนะคะ ตรงนี้ก็จะเพิ่มความสะดวกความสบายให้กับทุกท่าน ค่ะ เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ สามารถทำควบคู่กับงานประจำได้ ดีไหมคะ ค่ะ ท่านก็จะสามารถมีอีกช่องทางหนึ่งในการสร้างรายได้อย่างไม่จำกัด ประกันภัยที่เลือกได้ ไม่ต้องจ่ายแพงค่ะ ศรีกรุงโบรคเกอร์มั่นใจได้ในความเป็นธุรกิจโบรกเกอร์ ประกันวินาศภัยที่มียอดซื้อสูงสุดอันดับหนึ่งของประเทศ โดยเราทำงานภายใต้สโลแกน เบี้ยถูก คุ้มครองดี บริการเยี่ยม สนใจติดต่อสมัครเป็นสมาชิกศรีกรุงโบรคเกอร์ โทรตามเบอร์โทรติดต่อที่แจ้งไว้ได้เลยนะคะ มั่นใจในศรีกรุงโบรคเกอร์
สวัสดีครับ เพื่อนสมาชิกทุกท่าน วันนี้ผมอยากจะให้ท่านสมาชิกเนี่ย มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องระบบ ประกันภัย ผมดัดแปลงประกันภัยเข้ามาเป็นกึ่งกึ่งเอาประกันชีวิตมาบวกกับเครือข่ายนะ ผมเลยตั้งชื่อว่า ธุรกิจ เอ็ม จี เอ็ม นะก็คือ Member Get Member ในเมื่อเราขายประกันภัยแล้วเรามีความรู้แล้ว เราก็ไปบอกต่อ อาชีพประกันภัยเป็นอาชีพที่มีรายได้ แต่อย่าคิดว่าขายอย่างเดียว เราความรู้ที่เราขายเป็นนะมาสอนสมาชิกนะให้มาสมัครเป็นสมาชิกติดต่อจากเรา นั้นเป็นเรื่องของธรรมชาตินะ เรา เคยซื้อประกันสมมติว่าประเภทหนึ่ง เราจ่ายเบี้ยสองหมื่น จู่ๆมาเจอศรีกรุงโบรคเกอร์นะ ให้เราสมัครเป็นสมาชิก แล้วให้ส่วนลดเราสักหน่อยหนึ่งสมมติเราจ่ายสักสองหมื่นนะพอเป็นสมาชิกปุ๊บเนี่ยเราก็ซื้อในราคาสมาชิกก็อาจจะเหลือประมาณหมื่นเจ็ดกว่า เป็นเรื่องปกติเราซื้อได้ถูกกว่าแล้วก็อยากจะบอกกับคนต่อๆไป เพื่อนเราญาติเราที่มีรถ เพราะฉะนั้นเราก็ชักชวนให้เพื่อนเราหรือญาติเรามาเป็นสมาชิกเราสิครับ พอมาเป็นสมาชิกปุ๊บเนี่ยเขาก็มีส่วนลดนะ เขาก็ไปบอกต่อเหมือนกันในเมื่อคุณชักชวนเพื่อนคุณมาเป็นสมาชิกต่อจากคุณคุณก็จะได้ได้ค่าเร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 ียกว่าค่าแนะนำ คุณก็จะได้ค่าแนะนำหนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วยังได้ค่าตำแหน่งตำแหน่งอีก สูงสุดอีกไม่เกิน หกจุดเจ็ด นะครับเพราะฉะนั้นผมจะได้อธิบายตาม PowerPoint ทั้งหมดเจ็ดหน้านี้ให้ท่านสมาชิกได้ทราบณตอนนี้เลยครับนะ ธุรกิจ เอ็ม จี เอ็ม นะคือทางลัดสู่ความสำเร็จถ้าคุณสนใจนะครับนะระบบ เอ็ม จี เอ็ม ของศรีกรุงโบรคเกอร์คือทางลัดสู่ความสำเร็จของคุณ นะ แหล่งที่มาของรายได้นะครับแน่นอนนะ ธุรกิจอะไรก็แล้วแต่เราต้องขายก่อนเพื่อหาความรู้ จากการขายเองเราขายเองเราก็จะได้ค่าค่านายหน้านะครับเพราะฉะนั้น การขายนะเป็นสิ่งที่มีรายได้แต่ไม่สามารถที่จะทำให้เรามีรายได้ได้มากขึ้นถ้าตราบใดเรายังขายเองเพราะคนเรามีสองมือ เพราะฉะนั้นถ้าเราขายได้แล้วเนี่ยนะมีความรู้แล้วต่อไปเราเริ่มสอนคนนะสอนคนเนี่ยนะธุรกิจนี้เราเรียกว่าเราแนะนำคนให้ติดตัวเรา ในเมื่อคุณเอาความรู้ประสบการณ์มาสอนเขาเนี่ยนะ ทางศรีกรุงโบรคเกอร์ก็ให้ค่าสอนคุณนะเราเรียกว่าค่าแนะนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นในการที่คุณสอนเขานะให้เขามีความรู้เขาจะซื้อเขาจะขายเขาให้ค่าแนะนำคุณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วเขาไปบอกต่อล่ะ บอกต่อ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 หนึ่งคนสามารถบอกได้เป็นร้อยเลย นะครับเพราะฉะนั้นในเมื่อถ้าเขาบอกต่อปุ๊บเนี่ยนะนะเราเรียกว่าเราเรียกว่าค่าสายงานนะเพราะฉะนั้นเขาก็จะแนะนำสายงานมาให้คุณนะครับเพราะฉะนั้นจากสถิติออกมาแล้วว่าถ้าเกิดคุณแนะนำหนึ่งร้อยคนภายในสองปีเนี่ยมันจะแตกไปเป็น หนึ่งพัน คนเลย นะไม่ต้องมากนะ มีเบี้ยแค่คนละ สองพันห้าร้อย ต่อเดือนนะครับอย่างน้อยๆนะนะนะ ร้อยคนนะก็ล้านสองกว่า นะ สามเอ่อสามสี่เปอร์เซ็นต์ที่เรามีรายได้ก็สามสี่หมื่นละนะเพราะฉะนั้นสโลแกนผมมีรายได้เป็นแสนต่อเดือนโดยที่ไม่ต้องลงทุนนะ